สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ดวงประจำเดือนนะครับของชาวราศีกันย์นะครับ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะครับ มันจะมีทั้งหมดที่ผมจะต้องอธิบายทั้งหมด สิบ เรือนชะตาด้วยกันนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆในชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะครับ ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สิบ เรือนชะตานะครับที่ออกมาตอนนี้นะครับ มันมีทั้งตำแหน่งตัวตนของคุณนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเงินนะครับ การเงินเพื่อนสังคมแวดล้อมนะครับ บ้านรถที่ทำงานนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับที่ทำงานหรือว่าการเดิน อ่า แล้วก็การเดินทางนะครับ แล้วก็เรื่องของลูกน้องบริวารหรือว่าสิ่งที่รบกวนจิตใจคุณนะครับ แล้วก็ คู่ครองนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะไปขยายให้ในคลิปความลับอีกทีนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น เกี่ยวกับโรคภัยนะครับ แล้วก็เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ หรือเรื่องที่เขาต้องการเตือนนะครับ ไพ่ต้องการเตือนนะครับ ก็แล้วก็เรื่องการงาน สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ เท่าที่มองดูตอนนี้นะครับ ตัวตนของคุณเองนะครับ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วคุณก็เป็นคนค่อนข้างที่จะมองสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาดนะครับ คุณรู้ว่า อะไรที่คุณควรจะทำอะไรที่คุณไม่ควรจะทำอะไรที่จะเป็นการพัฒนาตัวเองต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดือนนี้สิ่งที่คุณจะใส่ใจนะครับ มันจะมีอยู่สองเรื่องหลักๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการงานนะครับ เดือนนี้นะครับ ชาวราศีกันย์จะมีความรักในงานเป็นพิเศษ หรือมีความขยันในการทำงานเป็นพิเศษ เพราะคุณนะครับต้องการที่จะพิชิตเป้าหมายในเรื่องของการเงินให้ได้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ และตัวคุณเองนะครับ ตัวคุณเองคุณพยายามนะครับที่จะเก็บเงิน เก็บเงินนั้นเพื่อไปทำอะไรนะครับ เก็บเงินเพื่อมาบางท่านนะครับจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่บ้านนะครับ หรือว่าอาจจะต้องเอ่อเก็บเงินไว้บางคนนะครับ อยากจะออกรถใหม่ช่วงปลายปีนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ชาวราศีกันย์นะครับ คิดว่าจะต้องเก็บเงินไว้นะครับ ส่วนเรื่องที่นะครับ จะมารบกวนจิตใจชาวราศีกันย์ณเวลานี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองน่าจะ ต้องอยู่คนเดียวนะครับมากกว่าที่จะจะไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงหรือว่ามีเวลานะครับกับคนที่ใกล้ชิดคุณทั้งหลายเพราะอะไรเพราะว่า สหัชชะนะครับเพื่อนของคุณในเดือนนี้นะครับเหมือนกับต่างต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างจัดการเรื่องราวของตัวเองนะครับหลายๆคนก็เลยไม่มีเวลาที่จะมามีตติ้งหรือมาพบเจอกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนลูกน้องบริวารของคุณนะครับหรือบางคนที่มี ลูกแล้วนะครับมีน้องแล้วเนาะ หลายๆคนนะครับต้องเจอการที่แบบ สู้รบปรบมือหรือบางทีก็เหมือนกับว่าต้องอธิบายให้เหตุผลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานนะครับหรือว่า เด็กๆลูกๆของคุณนะครับคุณอาจจะต้องตอบคำถามในสิ่งที่เขาอยากรู้มากสักหน่อยหนึ่งนะครับในเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานหรือว่าเป็นลูกๆเด็กๆที่คุณมีอยู่ในครอบครองนะครับชาวราศีกันนะ เขาจะค่อนข้างที่จะ ดูสนใจคุณเป็นพิเศษเพ่งเล็งคุณเป็นพิเศษมองจับตาอยู่ที่คุณมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับก็ถ้าเกิดทำอะไรก็ พยายามนะครับให้มันเคลียร์ๆนะครับเพราะว่าบางทีนะครับการที่ พูดถึงลูกน้องก็แล้วกันนะลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ถ้าเขาเห็นจุดไม่ดีหรือว่าจุดที่เป็นข้อด้อยของคุณเขาอาจจะเอามาย้อนกับคุณเวลาที่คุณ มอบหมายหน้าที่หรือว่าคุณอบรมเขาได้นะครับตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับส่วนของเรื่องของความรักนะครับในเดือนนี้นะครับมีเรื่องราวที่เหมือนกับ จะ ผมใช้คำว่าพูดคร่าวๆนะเพราะผมเดี๋ยวจะไปขยายความให้ในคลิปความรักของชาวราศีกันนะครับเดือนกันยานี้นะ ตัวคุณเองนะคุณจะมีเรื่องของ การที่แบบได้รับการ พาไปเซอร์ไพรส์หรือว่าได้ของขวัญถูกใจหรือว่าได้อะไรที่แบบมันเป็นการไป ท่องเที่ยวนะครับกับคนรักของคุณนะครับเรียกว่าเอาจริงๆก็คือเหมือนได้ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าได้ไปสังสรรค์หรือว่าได้ไปนั่งดื่มกันในยามค่ำคืนนะครับบางคู่อาจจะมีโอกาสที่ได้ไปเหมือนกับว่า สำหรับคนที่เป็นคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้ไปเดทนะครับเพียงแต่ว่าการไปเดทของคนโสดอาจจะไม่ใช่การที่ไปแบบสองต่อสองเพราะเขาอาจจะพาคนมาสังเกตการณ์ด้วยหรือว่าถ้าเขาไม่ได้พาคนมาสังเกตการณ์ด้วยอาจจะเป็นสถานที่ที่มีคนค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะครับแล้วในเรื่องของสุขภาพนะครับตรงนี้ในเดือนนี้เดือนกันยายนของชาวราศีกันนะครับถือว่าชาวราศีกันเป็นคนที่ เดือนกันยาเดือนเกิดของตัวเองนะครับเป็นเดือนที่หลายๆคนผมใช้ว่าหลายๆคนไม่ใช่ทุกท่านเพราะว่าบางท่านที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีนะครับหรือมีโรคประจำตัวก็มีผมขอพูดถึงคนที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงตามปกติอยู่ก็แล้วกันนะว่า คุณจะมีนะครับสุขภาพแข็งแรงดีในช่วงนี้นะครับแล้วสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับมันมาในเรื่องแบบรูปเรื่องของรูปแบบของงานนะครับ บางท่านนะครับอาจจะเหมือนกับว่า นอกจากเรื่องที่คุณใส่ใจในงานเหมือนรักในงานที่ทำในช่วงเดือนกันยายนนี้แล้วนะ ตัวคุณเองนะครับคุณอาจจะได้มีโอกาสเดินทางนะครับไปดูงานต่างจังหวัดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่หรือมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของการงานมากขึ้นนะครับอาจจะมีการได้ connection ได้การดีลการสื่อสารกับ คนที่อยู่ในวงการเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่มากขึ้นนะครับสำหรับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงเดือน กันยายนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ทุกคนนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับถึงแม้ว่าบางทีจะเหงาๆไปบ้างเพราะอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนหรือว่าเจอกลุ่มคนที่สนิทใกล้ชิดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ของชาวราศีกันย์นะครับก็จะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ได้พบแต่เรื่องราวดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ